เฮ้ย ใครซักผ้าให้กูวะ เฮ้ย ใครเป็นคนตาก
ผมพี่ผมเป็นคนตาก
เออดีดีช่วยกู
เฮ้ยผมผมตากพี่
ผมตาก
กูตากกูก็ทำอยู่
กูอะคนตากมึงดูหน้ากูเนี่ยคนตาก
มึงดูไอ้เหี้ยมือกูเปื่อยกูตากอยู่คนเดียวมึงไปไหน
ไปไหนอะไรกูกูเพิ่งมากูกลับมาจากตากแล้วกูกูคนตาก
สิ้นเดือนเงินจะออกนี่มึงเอาหน้านะไอ้คิด
มึงเอาหน้า
กูตากอยู่คนเดียว
พี่เบิร์ดเขาถามว่าอะไรใครเป็นคนตากกูเป็นคนตาก
กูตากครับ
กูอะตากแท้ๆเลย
แดดร้อนๆเนี่ยกูมาตากครับ
คือมันไม่เกี่ยวแดดร้อนไม่ร้อนกูอะคนตากแท้ๆมึง
กูตากผ้าเนี่ยกูตาก
มึงดูหน้ากูด้วยหน้ากูอย่างตากเลย
ยังไง
ก็กูตาก
มึงโกหกกันนิสัยอย่างเงี้ยไอ้คิด
โกหกอะไรพ่อกูก็ตากแม่กูตากกูก็ตาก
แล้วยังไงแล้วที่กูทำไปศูนย์เปล่ามึงมาโกหกแย่งผลงานกูงี้เหรอ
กูไม่ได้โกหกกูพูดข้อเท็จจริงเขาบอกถามว่าอะไรใครเป็นคนตากกูเป็นคนตาก
กูต่างหากคนตาก
แล้วมึงจะไปตากกูนี่ของแท้คนตากจริงๆมันไม่ได้โกหก
ไอ้นี่ขี้โกหกนะ มึงหน้าด้านนะ
เขาถามว่าอะไรใครเป็นคนตากก็กู
มึงหน้าด้าน กูทำอยู่คนเดียวมึงไปไหนหน้าด้านชิบหาย
มึงก็เรียกกูดิกูเป็นคนตากมึงอะบ้า
กูตากอยู่คนเดียว
กูตาก
กูตากคนเดียว
กูตากแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูตากคนเดียวมึงไม่อยู่ไอ้คิดอย่า
กูร้อยเปอร์เซ็นต์คนตาก
โกหกนะมึงอะ
มึงอะคนไหนควาย
นิสัยไอ้เหี้ย
กูคนตาก
พี่อย่าไปเชื่อมัน